หนูว่าหนูจะซื้อบ้านใหม่แหละ เอาให้แบบใหญ่กว่าเดิมนะ
จอร์จว่าทางที่ดีอ่ะ ฟ้า ใส่ชื่อจอร์จ เป็นชื่อเจ้าของบ้านร่วมกับฟ้าดีกว่า นี่จอร์จหวังดีนะ
แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่อ่ะพวกฉันจะทำยังไงอ่ะ บ้านก็คงต้องตกเป็น ของแก หรือผัวแก
ถึงจะบ้านใหญ่โตแค่ไหนอะแต่มันไม่มีความสุขอะกูก็ไม่ได้อยากจะอยู่หรอก มึงเคยได้ยินปะครับที่อยู่ได้ แต่คับใจอยู่ยาก
เออนั่นมึงไปเลย ไปทั้งคู่เลยไอ้น้องเวรไปเลยไป
อ่ะนี่ของแม่แบ่ง
โอ้ย เยอะเยอะเยอะ
อันนี้ของพี่ฟ้า
โอ้
อ่ะอันนี้ของน้องฝน
เอาด้วยเออ
อุ้ยทำไมได้อันเดียวอ่ะ
น้อยจังเลยอ่ะ
อ่ะแม่ให้เพิ่มอ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
น้อย
อืม
อืม
เออแม่ หนูว่าหนูจะซื้อบ้านใหม่แหละ เอาให้แบบใหญ่กว่าเดิมไหมเพราะว่าครอบครัวเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนี่แล้วแม่ก็จะได้ไม่ต้องมาขายข้าวขายของอะไรแบบนี้อีก อยู่บ้านเฉยๆไปเลยเดี๋ยวทำงานเลี้ยงเอง
อืม แต่แม่ว่าเราอยู่แบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะลูกแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ชอบขายของด้วยอ่ะเนาะมันเจอคนเยอะแยะแม่ชอบมันเพลินน่ะ อืม
หนูก็แค่อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ครอบครัวเราอ่ะ
โอ้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อล่ะแค่ทุกวันนี้ที่บ้านก็เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าซื้อบ้านหลังใหม่ก็ ดีเหมือนกันนะแม่
พี่ฟ้า แต่ ฉันว่าจริงๆเราอยู่แค่นี้ก็ได้นะ อีกอย่างอ่ะตรงนี้ก็ใกล้ตลาดเวลาแม่จะออกไปไหนไปซื้อกับข้าวอ่ะก็ออกไปซื้อง่ายด้วยแล้วแม่ก็ได้เจอผู้คนเขาจะได้ไม่ต้องเหงาไง ถ้าขืนเราไปอยู่บ้านหลังใหม่ แล้วเราไม่รู้จักใครอ่ะเวลาที่เราไปทำงาน เราแม่เขาก็ไม่มีเพื่อนคุยนะสิฉันว่าอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วแหละถึงมันจะเล็กแต่ทุกวันนี้ฉันก็ว่าเราก็มีความสุขกันดีนะแม่เนาะ
ใช่ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบมีบ้านใหม่ใช่ไหมเราก็จะเจอสังคมแวดล้อมใหม่ทั้งสิ่งแวดล้อมสังคมใหม่ๆที่มันดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราขายบ้านหลังเนี้ยแล้วก็เอาเงินไปดาวน์ เราก็ยังพอมีเงินเหลือที่จะไปปิดหนี้ของแต่ละคนนะ เอางี้ เดี๋ยวฉันผ่อนเอง
อืม
อืมถ้าแกผ่อน บ้านหลังนี้ก็คงจะต้องเป็นชื่อแกคนเดียวแล้วสินะ แล้วถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่อ่ะพวกฉันจะทำยังไงอ่ะ บ้านก็คงต้องตกเป็น ของแก หรือผัวแกหรือลูกแกอ่ะ
อืมเอาน่ะ ฟ้าน่ะมันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกมันรักพี่รักน้องจะตายเอาอย่างนี้สิถ้าเราซื้อบ้านหลังใหม่ เราก็ใส่ชื่อทุกคนในบ้านลงไป แล้วส่วนคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเราก็ ไม่มีสิทธิ์ เนาะดีไหมแล้วอย่างหนึ่งพวกแกก็ช่วยกันผ่อนจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดมาก
โอ้ยใครจะผ่อนก็ผ่อนไปเถอะแม่ฝนก็มีความคิดที่จะซื้อบ้านของตัวเองเหมือนกันแหละฝนไม่ผ่อนด้วยคนหรอก
อ๋อ อ่ะอ่ะ เรื่องของพวกแก แกก็มีกันแค่สามคนพี่น้องแกก็ไป จัดการปรึกษาบริหารกันเองกันละกัน นะแค่นี้แหละฉันกินข้าวก่อนละกันอุ้ย กินกินกิน
แม่กินแต่ไข่แดงเหรอ
ใช่แม่ชอบไข่แดงลูก
แล้วนี่พี่ไปดูที่ไหนไว้หรือยังอะ
ก็มีดูไว้แล้วนะ แต่ยังไม่บอกหรอกเดี๋ยวพาไปดู
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันนะ
อืม
ได้ไปเลย
อืม ไข่ทอดหมูเนี่ยไหม้นะเนี่ยลูก
หมูทอด
เฮ้ยตายแล้ว
หนูนะ
ฉันก็เลยต้องกินแต่ไข่แดงไง
โอ้ยดูสิ
อืม กินเยอะๆกินเยอะๆอืม
จะเกลียดตัวฝักยา
อืม
กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ
ของฝนก็ผักเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่ของเราจ้า เป็นไง สวยไหม
เดี๋ยวฉันจองห้องหนึ่งแล้วกันนะเอาไว้นอนกับฝ้ายแล้วก็ป้ากับแม่ก็ห้องหนึ่งแล้วกันส่วนแกก็อีกห้องหนึ่งแกก็เอาไปนะ แล้วเข้าไปดูบ้านกันดีกว่าฝ้าย
คิดดีแล้วใช่ไหมลูกฟ้า
คิดดีแล้วจ้ะแม่ ไป เข้าไปดูข้างในกัน
กลับมาแล้วจ้า
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ นี่นี่นี่เหนื่อยไหม กินขนมก่อน
<sighs> แล้วฟ้านั่งทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ นั่งทำงานน่ะเครียดๆอยู่เนี่ย งานเยอะมากเลยอ่ะ
เออฟ้า
อืม
อย่าหาว่าจอร์ดอะว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ ดูฟ้าสิต้องทำงานหนักทุกวัน เพื่อหาเงินเยอะเอามาจ่ายค่าบ้านค่านู่นค่านี่หลายอย่างอะ แล้วบ้านหลังเนี้ย มันเป็นชื่อของฟ้าก็จริง แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย จอร์ดว่านะน้องๆของฟ้าเนี่ยจะต้องยึดบ้านหลังนี้เป็นของตัวเองแน่ เพราะว่าบ้านเนี้ยมันก็เหมือนเป็นบ้านของครอบครัว ทุกคนช่วยกันแล้วก็ทุกคนก็มาอยู่ที่นี่ จอร์ดว่านะ ฟ้าต้องเอาบ้านหลังนี้เป็นของตัวเองดีกว่า จอร์ดว่าทางที่ดีอ่ะ ฟ้า ใส่ชื่อจอร์ด เป็นชื่อเจ้าของบ้านร่วมกับฟ้าดีกว่า นี่จอร์ดหวังดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ น้องๆฟ้า ก็จะมาแอบอ้างแล้วก็เอาบ้านหลังนี้ไป ฟ้าอย่าลืมนะว่าบ้านหลังเนี้ย ฟ้าเป็นคนผ่อนทุกเดือนนะ ทำงานหนักก็เพื่อผ่อนบ้านหลังนี้ มันก็ควรจะเป็นของฟ้ากับจอร์จไหมอ่ะเพราะจอร์จเป็นผัวฟ้า
อืม เดี๋ยวฟ้าจัดการให้นะ
แหม ทำเป็นหวังดีจังนะ ลืมไปหรือเปล่าอ่ะแม่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยคนนอกไม่เกี่ยว ยังจะหน้าด้านอยู่อีกเหรอ
ฟ้า อย่าว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้วแกเองเนี่ยเรียนมาก็สูง ฉลาดไปซะทุกเรื่อง แต่ต้องมาเสียโง่ให้กับผัวแมงดาอย่างแกเนี่ยนะ
นี่ แกอย่ามาว่าพี่จอร์ดนะ แกรู้เหรอว่าเขาเป็นคนยังไงแกถึงด่าด่าเขาเปล่าเปล่าแบบเนี้ย
ทำไมฉันจะไม่รู้ ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแหละว่ามันเป็นคนยังไง มีแต่แกคนเดียวที่โง่ดักดานปิดหูปิดตา ไม่รู้ว่ามันใส่หน้ากากเข้าหาเสแสร้งแกล้งเป็นคนดี พอต่อหน้าป้าแม่นะ มันก็ทำเป็นคนดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอลับหลังนะ มันก็ด่าว่าเสียเสียหาย ถามจริงๆเหอะทำไมแกถึงได้โง่ขนาดนี้วะไอ้ฟ้า
นี่ฝ้าย
ไปเถอะฝ้ายอย่าไปยุ่งกับมันเลยถ้าคนอย่างมันอ่ะจะเชื่อผัวมันมากกว่าสายเลือดอ่ะก็ปล่อยมันเถอะสักวันอ่ะมันจะเสียน้ำตาให้กับผัวมันเอง
นี่ เออได้งั้นพวกแกสองคนอ่ะเก็บข้าวของออกจากบ้านฉันไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกนี่เป็นบ้านฉันชื่อฉันฉันมีสิทธิ์
เออ กูไปแน่ มึงคิดว่ากูอยากอยู่นะเหรอวะ ถึงจะบ้านใหญ่โตแค่ไหนอะแต่มันไม่มีความสุขอะกูก็ไม่ได้อยากจะอยู่หรอก มึงเคยได้ยินปะครับที่อยู่ได้ แต่ครับใจอยู่ยาก
เออนั่นมึงไปเลยไปทั้งคู่เลยไอ้น้องเวรไปเลยไป
เออไปอยู่แล้วไม่ต้องไล่หรอก
ไป
ไปไป
อยู่กับผัวแมงดามึงไปเถอะหืมอีแมงดาเกาะผู้หญิงกิน ควายเอ้ย
โอ้ยฝนฝ้ายฝนฝ้ายจะไปไหนกันเหรอลูกไปไหนกัน
จะอะไรอีกซะละแม่ แม่ก็ไปถามลูกสาวคนโปรดของแม่ดูสิ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง แม่ก็รักลูกทุกๆคนเท่าๆกันนั่นแหละ
แม่ แม่ไม่รู้เหรอว่าไอ้จอร์ดอ่ะมันมาเป่าหูไอ้ฟ้า มันหาว่าพวกหนูสองคนอ่ะจะยึดบ้านหลังนี้ และไอ้ฟ้าก็เชื่อมัน แม่เองก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าผัวมันอ่ะนิสัยยังไง
เอาน่ะ ใจเย็นๆฟ้าน่ะ มันไม่เป็นนิสัยอย่างนั้นหรอกแล้วมันก็รักพี่รักน้องทุกคนตราบใดที่แม่ยังอยู่นะทุกคนมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ จะไม่มีใครออกจากบ้านหลังนี้ทั้งนั้น นะลูกนะ
ใครจะไปอยู่กับมันได้ละแม่ แค่นี้ประสาทก็จะเสียอยู่แล้ว
แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูกับฝนแล้วนะ เดี๋ยวหนูกับฝนจะออกไปอยู่ข้างนอก แม่เองก็จะได้ไม่ต้องลำบากใจด้วยไง
ไปกันเถอะฝ้าย เจ้าของบ้านเขาเดินหน้าเป็นตูดมาแบบนั้นแหละ เห็นแล้วจะอ้วก
ฟ้าใจเย็นๆสิลูกเป็นพี่น้องก็ต้องรักกันถ้าเราไม่รักกันน่ะแล้วใครจะมารักเราล่ะลูก
แม่ไม่ต้องมาพูดเข้าข้างมันเลยนะ แม่รู้ไหมว่ามันสองคนน่ะรุมด่าหนูกันขนาดไหนอะ หนูทำงานทุกวันนี้หนูเหนื่อยนะแม่ แล้วที่ทำทุกวันเนี้ยหนูก็ทำเพื่อครอบครัวแต่พวกมันไม่เห็นเข้าใจหนูเลยอะ
ฟ้า ถ้าเหนื่อยแกก็ไม่ต้องทำ จริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยแม่เองก็ไม่ได้อยากอยู่มาตั้งแต่แรกนะ แม่ว่าถ้าเผื่อมันทำให้พวกเราอะแตกแยกแล้วก็ทะเลาะกันแบบนี้นะแม่ขอไปอยู่บ้านหลังเล็กๆเหมือนเดิมที่มีความสุขจะดีกว่านะลูก นะ กลับไปคิดนะลูกนะ เป็นพี่น้องอะมีกันแค่สามคนต้องรักกันนะลูก
แม่ แม่จะไปไหนอะ
แม่ว่าแม่จะไปอยู่วัด เพราะว่าไหนๆพี่น้องก็แยกกันอยู่แล้วนี่ แม่อยู่ไปแม่ก็ไม่มีความสุขอ่ะ แกก็อยู่กับครอบครัวแกไปแล้วกันนะ ไม่ต้องมาห่วงแม่หรอก
แม่ แม่ก็รู้ไม่ใช่หรอว่าที่หนูทำไปทั้งหมดอะ ก็เพื่อครอบครัวเรานะแม่
แม่ว่าแกทำเพื่อตัวเองมากกว่า แม่ไปละ
แม่
ฟ้า ขอยืมเงินหน่อยสิ ตอนนี้ครอบครัวของจอร์จมีปัญหา นะ นะ ขอยืมก่อน นะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนออก
จอ ร์จครั้งที่แล้วจอร์จยืมไปจอร์จก็ยังไม่คืนเลยนะ แล้วนี่ เราต้องเก็บเงินไว้ผ่อนบ้าน นี่มันเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะ
อะไรอ่ะฮะฟ้าเงินแค่นิดเดียวอ่ะจะงกทำไมฮะจอเป็นผัวของฟ้านะ ขอแค่นี้ไม่ได้ได้ไง เอามาเถอะหน้า
ไม่มี
เว้ย ไม่มีอะไรวะเนี่ย น่าเบื่อ ไม่อยู่แล้วเว้ยบ้านหลังเนี้ยไปกินเหล้ากับเพื่อนดีกว่ามีเมียอย่างเงี้ยไม่มีดีกว่าเว้ย
จอด ไอ้จอด
ได้ของมาเต็มเลยเห็นปะ
อุ๊ย ดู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 
มาเซลฟี่หน่อยดิ สอง สวยอ่ะดูดิ
แต่ว่าเห็นแต่หน้านะไม่เห็นของ <laughs> นี่ลีนาลาวซื้อมาใส่จริงไม่ได้เลยสักตัว
อุ้ยไหนดูดิ
เออไหนดูอันนี้หน่อยสิ
ไม่ได้
มันใส่จริงไม่ได้
นี่ของแม่
เยอะเยอะ
อันนี้ของพี่ฟ้า
โอ้
อ่ะ อันนี้ของน้องฝน
เอาด้วยเออ
อุ้ยทำไมได้อันเดียวอ่ะ
น้อยจังเลยอ่ะ
อ่ะแม่ให้เพิ่มอ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
น้อย